สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำการทำกายภาพบำบัดในผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบทางเดินหายใจ และลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อเป็นโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ จัดทำโดยงานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬค่ะ ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เรามาเริ่มจากการฝึกวงจรการหายใจลึก การหายใจออกแรงค่ะ การฝึกมีวัตถุประสงค์เพื่อลดการคั่งค้างของเสมหะในปอด และเพิ่มประสิทธิภาพของการหายใจค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งนะคะ วางมือที่ท้อง หายใจเข้าทางจมูกอย่างผ่อนคลาย ให้รู้สึกที่มือว่าท้องป่องออก ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ในลักษณะผิวปากออกอย่างช้าๆ ให้รู้สึกการแฟบของท้องที่มือ ทำแบบนี้สามรอบค่ะ ตอนที่สองนะคะ ผู้ป่วยเปลี่ยนตำแหน่งมือจากที่ท้องไปไว้ที่ชายโครงทั้งสองข้าง หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ และลึก ที่มือให้รู้สึกถึงการกางออกของชายโครงด้านข้าง ให้การหายใจค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม ผ่อนหายใจออกทางปากอย่างผ่อนคลาย ทำแบบนี้สามรอบค่ะ ขั้นตอนที่สาม ผู้ป่วยเปลี่ยนตำแหน่งมือจากชายโครงทั้งสองข้าง กลับมาที่ท้องเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าทางจมูกอย่างผ่อนคลาย ให้รู้สึกที่มือว่าท้องป่องออก ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ในลักษณะผิวปากออกอย่างช้าๆ ให้รู้สึกถึงการแฟบของท้องที่มือ ทำแบบนี้สามรอบค่ะ ขั้นตอนที่สี่เป็นขั้นตอนของการไอนะคะ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค ให้ผู้ป่วยสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้เริ่มแรกเราต้องหาขนาดของปอดเมื่อขยายเต็มที่ก่อนค่ะ วิธีการคือ หายใจเข้าลึกสุดจนเต็มปอดค่ะ ผู้ป่วยจำความรู้สึกของขนาดการขยายของทรวงอกเมื่อหายใจเข้าเต็มที่นะคะ จากนั้นผ่อนลมหายใจออกทางปากจนสุดอย่างผ่อนคลายค่ะ เมื่อผู้ป่วยจำความรู้สึกของปอดที่ขยายเต็มที่แล้ว เรามาเริ่มต้นการไอกันค่ะ หายใจเข้าลึกครึ่งหนึ่งของขนาดปอดเมื่อกี้นะคะ กลั้นหายใจค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม ผ่อนลมหายใจออกอย่างแรง และยาวจนสุดด้วยการเขม่าท้องค่ะ ทำอีกรอบนะคะ หายใจเข้าลึกเต็มปอดค่ะ กลั้นหายใจค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม หายใจออกอย่างแรงและยาวจนสุดด้วยการเขม่าท้องค่ะ ขั้นตอนนี้เสมหะจะมาถึงช่วงต้นของทางเดินหายใจแล้วนะคะ ถ้าเสมหะออกมาแล้ว ผู้ป่วยสามารถบ้วนเสมหะทิ้งได้เลยนะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้าค่ะ ผู้ป่วยวางมือที่ท้อง หายใจเข้าทางจมูกอย่างผ่อนคลาย ให้รู้สึกที่มือว่าท้องป่องออกค่ะ ผ่อนลมหายใจออกทางปากในลักษณะผิวปากออกอย่างช้าๆ ให้รู้สึกถึงการแฟบของท้องที่มือ ทำแบบนี้สามรอบค่ะ ผู้ป่วยสามารถฝึกวงจรการหายใจ หนึ่งถึงสอง รอบต่อเนื่องได้เลยนะคะ หรือว่าจนกว่าเสมหะจะออกมาค่ะ